มาทำขนมปังกันค่ะ วันนี้มาทดลองถาดใหม่นะคะ เพราะว่าซื้อถาดมาใหม่ลองวางดูว่า หน้าตาขนมปังจะเป็นยังไง รอให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ทุกคน พักแป้งมา สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ขึ้นฟูเต็มถาดแล้วค่ะ นี่เราก็วอร์มเตาได้ที่แล้วนะคะ วอร์มเตาอบ ก่อนเข้าอบ เราก็มาทาหน้าด้วยไข่นะคะ ทาลงไปบางๆเลยค่ะ หน้าขนมปังจะได้ไม่ซีดนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ทาหน้าให้ทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็เข้าเตาอบได้เลยค่ะ ค่ะ เตาอบวอร์ม ไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ คราวนี้เราก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ น่าจะอบเป็นเวลา สิบห้า นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอบกี่นาที ฟูเต็มพิมพ์แล้วค่ะเพื่อนๆ มี อากาศขึ้นมาสองอันด้วยนะคะ สงสัยสองก้อนนั้นไล่อากาศไม่ดี ค่ะทุกคนใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ สีเข้มๆเลยค่ะ สรุปอบไป สิบเจ็ด นาทีได้นะคะ โอ้ยร้อนค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทา หน้าด้วย เนยเลยนะคะ ค่ะ เรามาทาหน้าด้วยเนยสดเลยนะคะ ทาตอนร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราตักแบ่งไว้แล้ว นี่ หอมๆเลยค่ะ ถาดนี้อบอบออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ อบขนมปังวันนี้ให้ลูกๆกินทันเที่ยงพอดีค่ะ ชุ่มฉ่ำเนยเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินกันค่ะเพื่อนๆ มันน่ากินมากเลยค่ะ ขนมปังวันนี้ ว้าว